เจ้าแสงลาวีไม่มีใครกล้าต่อกรดูแลนครของเขต เจ้าแสงลาวีไม่มีใครกล้าต่อกรนี่ดูแลนครของเขต คอยเฝ้าสั่งกา สังเกต ระงับเหตุ มหัน ทุกยอมยาพาสุข กันไปทุกๆตำบล ทั้งคนมีคนจน นี่มีสุขทุกชนทุกชั้น ไม่ได้เข้าเฝ้า พ่อเอาหน้านี่เลยไม่ได้มาเสียนาน
มองอะไร
ข้าหลวงมาทางนี้
เฮ้ยบ้านเมืองใหญ่โตจังเลย
คุณพลทารา
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งโวยวาย
ฉันต้อง
พ่อ
มานี่
ทำตัวยังไงมั่งเนี่ย
เฮ้ย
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 พ่อ
ตื่นหน่อย
ตื่น
มานี่
กูก็ตื่นเต้นว่ะ
อย่าเพิ่งโวยวาย
มึงอย่าทำตัวเสลดดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหาว่าบ้านนอกเข้าเมืองเข้ากรุง
นี่ฉันต้องนั่งตรงไหนข้างบนเลยไหมจ๊ะ
เดี๋ยวมานี่มาหาพ่อลูกมาหาพ่อ มาหาพ่อ
พ่อไอ้นี่กินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้หายแต่มันหลอดไฟ
ไม่ได้ ใจเย็นๆฟังพ่อก่อน
ครับ
ที่นี่คือหน้าพระที่นั่ง
หน้าพระที่นั่งเลยเหรอ
พระผู้นำแผ่นดินพระองค์ท่านกุสุมา เองจะเข้ามาในตำแหน่งใด ความสามารถอะไร ท่านเอง จับพินิจอย่างรู้
ครับพ่อ
ตัวต่อตัวตาต่อตา คนชื่อว่าผู้นำแผ่นดิน ไม่มีใครตบตาท่านได้ แต่ณตรงนี้ ฟังพ่อก่อน ให้เรียบร้อย กิริยามารยาทนอบน้อมถ่อมตน
หรือเปล่า
นั่งตรงไหนสิ่งที่พ่อบอกให้ควรทำจงทำถ้าผิดหัวขาดนะลูก
ตอนนี้นั่งตรงไหนครับพ่อ
นั่งหลังนั่งหลังกันไว้ลูก
นั่งหลังกัน
ไว้ลูก
นั่งหลังเลย
นั่งหลังกันไว้ลูกนะนั่งหลังกันไว้ลูกมานี่
ได้ครับพ่อ นั่งหลังกันไว้
ตรงนู้นก็ได้
ให้เรียบร้อย
อ้าวคุณพล
ช้าก่อนเดี๋ยว
โอ้โห ไม่เจอกันซะนานเลย
นี่คือ
อันนี้หมากระเป๋า
ใช่นี่ไหนเล่า
เดี๋ยวตบปากแตก
ใครอะ
อมาตย์ลูกอมาตย์
ฮะ
อมาตย์เหรอ
อมาตย์
แนะนำตัวท่าน
ตัวแค่นี้เป็นอมาตย์
หัวหมูแสงลาวี
เป็นหัวหมูด้วย
มียศใหญ่นะเป็นถึงหัวหมาเลยนะ
หัวหมู
หัวหมู
คนสนิทว่าการศึกการสงคราม
นี่อมาตย์จากตัวแค่นี้เลยนี่ถ้าแม่ทัพนี่ไม่เหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้น แม่หญิง
ตลกจังวะ
สวยงาม ฟังจากปากของท่านเชิญเถิด
ฉันชื่อว่ามาธนีจ้ะ
สวัสดีจ้า
นั่งลูกนั่ง
มีผัวยังจ้าจะกูเฮ้ย
นี่ขนาดพระองค์ท่านยังไม่มาเนี่ย
ทุกคนหน้าท้องพระโรงหลวง
จะตายกันยกโคตรไหมเนี่ย
โปรดทำความเคารพ บัดเวลานี้ องค์กุสุมาธิราชเสด็จแล้ว
ขาคุ้นๆเลย เหมือนกูเคยเห็นที่ไหนว่าขาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อย่าพูดเสียงดัง
จะฟังระนาด
ไม่ซื้อไปไว้ที่บ้านนะ
เงยหน้าได้หรือยัง
ยัง พ่อก็ยังไม่สั่ง
ลูกก้มหน้าไว้ลูกก้มหน้าไว้
องค์กุสุมา ผู้ยิ่งใหญ่
เริ่มรำคาญ
ไม่ บกพร่อง มองบ่าวไพร พมากำซับ โย ซา อายโย ซา ทั้งบ่าวนาย เอ้ย ทุกใจ เป็นอาจิน ไม่สิ้นสาย ขาดชายา คู่พระไทย พม่ากำซับ โย ซา อายโย ซา ข้า อะไร
ถวายพระโคมจากพระองค์ท่าน
แสงราวี
เสียงยังคุ้นเลยอะ
ท่านขุนพล
เคยได้ยินเสียงนี้มาจากไหนวะ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเจ้า
เราขุนพล หมูกมาดข้าราชบริพาร พร้อมเจ้าด้วย
เพคะ
วันนี้เป็นวันที่ข้านั้นได้นัดหมายให้ทุกคนเข้ามา ทราบข่าวว่าท่าน ออกไปหาชายฉกรรจ์ฝีมือดีเข้ามา
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
สังเกตดู มีหลายนายนี่ สั่งเงยหน้าขึ้นมา
มีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
คิดเอง
ที่สำคัญที่สุด
อะไรหรือ
บุรุษที่เข้ามา ข้าพเจ้าต้องตาต้องใจ มอบใจไว้แล้วว่า ให้เป็นบุตรบุญธรรมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นถึงบุตรบุญธรรมท่านเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
คิดไปเอง
ดี เราเห็นดีด้วย เพราะท่านนั้น ไม่กี่ปี ท่านคงจะเกษียณราชการแล้ว อยากจะพบหน้าบุตรบุญธรรมของท่านหน่อย สั่งเงยหน้ามา
บุรุษ รูปงาม
ครับพ่อ
หน่วยก้าน จะหมอบเฝ้าใต้บาทของพระองค์ท่าน นามว่ากระไร เงยหน้าช้าๆบอกพระองค์ท่านอย่างสง่างามลูก
ใช่
ก้าวหม่อมฉันเจ้าทวนถวายบังคมฝ่าบาทด้วยพะยะค่ะ
เอ้าไอ้บ้า
หลบไป
เสียงจังเลย
ไอ้ทวน นี่
เกิดอะไร
เพื่อนกันนี่
คุณทวนทารา
แต่ลำแล้วโอ้ยเห็นขาคุ้นๆหยุดโดนถีบที่ไหนไม่รู้
อยู่เฉย
โอ้โหไอ้มานี่ตั้งแต่ตอนลำแล้วกูเห็นแล้ว
เป็นไง
แหมทรงนี่แหม
เพื่อนฉัน
ทรงนี่รูปเท้านี่เป็นอย่างนี้จำได้ดีเลย
ท่านคุณพล
ไอ้ห่าไม่เจอนานแต่งตัวเหมือนเทพทันใจเลยเพื่อนกู เพื่อนผม
ไม่เป็นโจกเป็นเจ้า
เดี๋ยวนี้ประทับทรงอะไรเจ้าอริยะสุริยะอะไรปะเนี่ย
ไอ้ทวยทอกเขาถ่ายละครอยู่หรือเปล่า
จริงเหรอกล้องอยู่ไหนอะ
เจ้ากล้องอยู่ไหนตัวไหน
กล้องไหนอะเฮ้ยเขาถ่ายนี่เปล่าหยุดดิเกาะเพชรเจ็ดสีเปล่า
โซซิโซซิ
โอ้ยตลก
ไอ้มาจะชัด
โสสิด้วยเพื่อนเรา
ไอ้มาป่ะถามจริงไอ้มาป่ะเนี่ย
รู้จักกันเหรอ
ไอ้หมานี่แกไปเอาที่ตากเสื้อที่ไหนเขามาใส่เนี่ย
หมาไหน
ไอ้หมาขี้
ลงมาไอ้หมาอีวัดไอ้หมา
หัวขาดไม่ต้องพูดถีบหน้าเลยแพร่มมา
อะไร พระองค์ท่าน
ข้าคือองค์กุสุมาธิราชเจ้า
จริงเหรอ
ไอ้หมาเพื่อนเด็กวัด
ไม่ใช่ไอ้หมอไอ้หมาที่ไหน
ไอ้หมาขี้โม้แหละขี้โม้อย่างนี้ขี้โม้แหละ ไอ้หมาขี้โม้ฉายาไอ้หมาขี้โม้
ลงไปข้างล่าง
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
ลงมา
ลงไปข้างล่าง
เมื่อกี้บอกว่าชื่ออะไร
กุสุมาธิราชเจ้า
ของปลอมอันนี้ปลอมชื่อปลอม ถ้าของจริงต้องมีเปิ่งรัว ไหนลองบอกใหม่ดิ
เกี่ยว
อ้าวมึงไม่เชื่อเจ้าจริงมึงสังเกตหลายคณะไหม
ทำไมอ่ะ
เวลาเขาข้าเองไม่เชื่อแล้วองค์กษัตริย์เทพเทพินปรุงจะมีเปิ่งรัวอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ของปลอม ไม่เชื่อพูดใหม่
ข้าคือองค์กุสุมาธิราชเจ้า
ของจริงแล้ว
ชัดเจนหรือยัง
เปิดมาเชื่อเลย
ขอเดชะ
นี่ทำไมได้เปิดนี่กูไม่เชื่อนะเนี่ย
ประทานอภัยให้เก้ากับฉันเพราะเพื่อนด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ไม่รู้ ถือว่าไม่ผิด
ทำไมหน้าเหมือนเพื่อนกูจัง
จะเหมือนนะ
แต่ถ้ารู้ ทำแบบนี้ ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ขอเดชะฝ่าพระบาท
ข้าเอาผิดเจ้าแน่
กระหม่อมฉัน
มึงชื่ออะไร
ตาหามีขี้ตาไม่พะยะ
มีแวว
กูไม่มีขี้ล้างแล้ว
มึงชื่ออะไรทอก
มึงก็บอกเจ้าเขาไปสิ
เจ้าเขาบอกเดี๋ยวเขาโกรธ
เดี๋ยวก็โดนตัดหัวหรอก
อะไรนะพะยะค่ะ
บอกไปตามความจริง
ชื่ออะไรทอก
อ๋อผมชื่อไอ้ทูล
เฮ้ย
ไอ้ห่าชื่อคนเป็นไม่เอามาเล่นเอาชื่อคนตายมาเล่นมึงอะ
บ้าแล้วของผมทูล
ทูลใจตายไปแล้ว
ผมทูลทองใจ
ทูลไทยยังมีชีวิตอยู่
ยังอยู่
รู้ได้ไงอยู่
แต่ก็ใกล้แล้วไอคอแขกๆแล้ววะ
หัวหน้าเรา
ถือว่าเป็น
ไปพี่ค่ะ
โอกาสดี ที่ข้าได้พบปะเจอ เสมือนหนึ่งเรา เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
พระองค์ท่าน
ใช่
ผิดเตือน ทำถูกส่งเสริม ขอฝากท่านด้วย ท่านขุนพลธารา
ลูกบุญธรรมของข้าพเจ้าทั้งหมดเลยพระเจ้าค่ะ
แสงราวี
พระเจ้าค่ะ
แต่ยามนี้ คืนนี้เป็นคืนสำคัญ ที่จะมีพิธี บำเพ็ญภาวนา นั่งสมาธิ เพื่อให้พระดวงวิญญาณของท่านพ่อท่านแม่ ได้รับผลบุญ ที่ข้า ได้สั่งสมเอาไว้ เพราะฉะนั้น แผ่นดินของข้า เป็นแผ่นดินที่สงบ ช่วงนี้ ข้าขอสั่งทุกเจ้า นี่คือคำสั่งขององค์กุสุมา ยามใดที่ข้าทำพิธี ท่านขุนพล
รับด้วยเกล้า
มีดเล่ม เข็มอัน อาวุธทุกชนิด ห้ามนำเข้ามา อีกอย่างหนึ่ง ยามใน ขณะที่ข้าองค์กุสุมาธิราชเจ้า ทำสมาธิ บำเพ็ญบุญกุศล ห้ามมีเสียงเล็ดลอดเข้ามา ในส่วนปราสาทของข้า แต่หากว่าคนใดไออีผู้ใด ที่ผิดด้วยที่ข้าบอกเอาไว้ คำสั่งข้า ประหารชีวิต
รับด้วยเกล้า
พระยะค่ะ อ้าวพระยะค่ะ
ทรงเสด็จ
เมื่อกี้เขายังมาเองเลย
เอาเหรอ
ต้องส่ง
ลำสวยเหมือนเพื่อนเราเลย
เนี่ยดูดิขาเนี่ยใช่ไอ้มาชัด
ๆมึงคิดไปเอง
แต่มาคงไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอก
ระวังโดนเหยียบนะ
อย่าไปทักเขาสิ เดี๋ยวเขาก็ทำยิ่งยุขึ้นอยู่
ไปแล้วพ่อไปกับเจ้า
ไปครับฉันไปพักผ่อน
จำไว้นะทุกคน
อะไรพ่อ
ตามที่พระองค์ท่านสั่งแล้วจะได้ดีตามตำแหน่งงานที่พ่อจะมอบให้
ครับ
ตามพ่อมา
ครับพ่อ ว่าใช่นะ
กูก็ว่าใช่ว่ะ
ว่าใช่ไหมอ๋อไม่เกี่ยวกันไม่รู้จัก
นี่เป็นโอกาสดี ทหารทุกคน ดูแลเวรยามหมด ข้าพเจ้าหัวหมูแสงลาวี จะเดินทางไปขอความรักกับแม่มันธนี แต่ถ้าหากไม่ยอมแล้วก็ ดูซะว่าข้าพเจ้าหัวหมูแสงลาวีจะทำยังไง
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยดูสิวันนี้ เดินลดเลี้ยวเที่ยวชม เดินดม บุพา ชาติ งามนักหนา เดิ ระดาษดอกพุด ผุดผาดลายหลากมี อบหวนยวนกลิ่นสุมาลี อบหวนยวนกลิ่นสุมาลี กลิ่นหอมตลบอบสวนสี ดอกไม้มี ชื่นอุรา พวงพยอม หอมหยดย้อยดอกน้อยน้อย หอยละยา พันกิ่งอ้อมคมลังคาเขากิ่งกันนิกา ดูช่างหน้าเด็ดดม นวลในดอกมณฑา คว้ากิ่ง ลมพัดชอบพิง สั่นกิ่งลั่นทม ดอกกาลง ส่งกลิ่นลือลม เมื่อชวนเดินชม คงได้สมเจ้า เอ๋ย สารวี นี่มันเขตห่วงห้าม มันอุทยานหลวง
มันทันนี้ ที่ข้าพเจ้าเองแสงลาวี เดินทางมาหานางในการครั้งนี้ มีธุระกับนางโดยตรงเลย
มีธุระอะไร แม้แต่พูดจาพูดคุย ฉันยังไม่อยากคุยด้วยเลย
ข้าพเจ้าหัวหมูแสงลาวี ขอพูดตรงๆเลยด้วยกัน ข้าเองแอบรักนาง อยากจะได้นางมาเป็นเมีย
จะบ้าเหรอ
ถ้าไม่ยอมแล้วก็ มิวสิก ชะ เฮ้ ยอมไหม
ไปหาเมียเอาข้างหน้านู่น
เฮ้ ชะเฮ้เฮ้
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
จำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่า อาหยัดเยิ้มเหยียดย้อยมาให้เบา อกตึงอาเต็งตันเอวเว้า
ขยันเต้น
จำมั่มไม่เบาอาน้องเข้าตำลาอาจำมั่มเสียจริงนะน้องพี่แม่เชฟดีก็โซพี่เข้าท่า
ออกไปเลยนะ
อาอวบอันนะผ่องพันงามตาหน้าผากน้องหนกนูนเต็มหน้าเตลูกกะตาโซภาโซพี ยามน้องเดินสะโพกย้ายยัก
บ้าเหรอ
พี่นึกรักน้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาไฟฟัน อยากเก็บเอามาไฟฟันได้รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี อาจำมั่มเสียจริงนะน้องนางแม่ขาวจังผิวดังสำลีอาบันท้ายก็โยกยายวนยีลูกผัวน่ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้สวยดีนะควันตา
ใส่อย่างนี้ไงถึงไม่มีเมีย ใช่ปะเนี่ย
ยามน้องเดินสะโพกย้ายยัก
อืม
พี่นึกรัก
เกลียดท่าเต้นมาก
น้องแล้วนี่ อยากเก็บเอามาไฟฟัน
อย่ามายุ่งกับฉัน
อยากเก็บเอามาไฟฟันได้รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดีอาจำมั่มเสียจริงนะน้องนางแม่ขาวจังผิวดังสำลี
ถอยไปเลยนะ
บันท้ายก็โยกยายยวนยี ลูกผัวน่ากลัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้สวยดีนะควันตายอมซะดีกว่า
ไม่
ถ้าไม่ยอมก็อย่าห้าวข้าไม่เตือน
ปล่อยฉัน ไป
มันทันนี จะหนีไปไหน
ข้าขอน้อม มโน ท่อง นะโม น้อมนบ เทวัง อารักษ์ ลายรอบ จง เคลียร์ทุกขอบเขตขัน กายพร้อม ทำพิธี ที่ว่า ราตรีที่ตั้ง หยุดกำเวน เว้นว่าง พุทโธพุทธัง อธิษฐาน ท่อง นาป้อง โม ปัด
ช่วยด้วย
นะโมตัสสะ
ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันด้วย
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
จะหนีไปไหน
ช่วยฉันด้วย
ยอมซะดีกว่า
หยุดนะ เสียงใครวะ ท่องนาป้อง โม ปัด เสียงใคร ชี้ชัด เป็นช่วง
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
กูบอก
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
ให้หยุด
ยอมซะ
กูบอกให้มันหยุด
ช่วยด้วย
เสียงร้องรัน ผ่านร่วง อีนางมาลวง ดื้อรั้น ไม่รู้ การะ กูจะไปลา เฮ้ย ทหาร ตามมา จับมัน หาชั่ว จับนางมา
จะดีไปไหนมาทางนี้
ปล่อยฉัน
มาทางนี้ยอมซะดีกว่า กล้าตบหน้ากูเหรอ
แม่นาง แม่นาง
ช่วยฉันด้วย
ข้าช่วย เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรอะเสียงอะไรแวะไวๆอะ
ทวน
ไปดู ดูข้าหลวงเลยดูนางข้าหลวง
ดูมาทางนี้ดิ
เกิดอะไรขึ้นก่อนเถิดพี่ครับ
ไอ้คน
ทีนี้
ใจต่ำ ทำตัว
ทวน
ไอ้คน ใจชั่ว น่าชัง
เลื่อนไม่ได้
สิ่งแน่ๆแม่นาง พวกผีพวกสาง ทำซื่อ ถึงมึงหมกเม็ด มันคงไม่มิด เพราะมึง มีมีด ในมือ
พระองค์ท่าน ทรงตองดูก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้ทวน ท่านเห็นใช่ไหม ว่าคือมัน
ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าลูกจะคิดการร้ายแบบนี้
น้ำตาไหลอาบ นี่มาช่วยดึงดาบออก เสมือน ถูกหลอก ใส่ร้าย ทุกโสดประสาท แทบขาดเป็นสาย หัวอก ของผู้ชาย คนซื่อ
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089-200-9988